วันนี้ Motor Trends จะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในพาหนะหุ้มเกราะที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบใหม่ กับการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ M แปด Greyhound รถถังเบาในตำนานที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กองทัพไทยได้มีการปรับปรุงครั้งสำคัญ จนกลายเป็นยานเกราะลาดตระเวนที่น่าจับตามองที่สุดแห่งยุค หากพูดถึง M แปด Greyhound หลายคนอาจคุ้นเคยจากประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง แต่ใครจะเชื่อว่ามันจะกลับมาอีกครั้งในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยเทคโนโลยีใหม่ทันสมัยในสไตล์ไทย ที่ทั้งคงเอกลักษณ์เดิมและผสานนวัตกรรมระดับโลกไว้ในคันเดียว รถถัง M แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันไทยถูกพัฒนาโดยกรมสรรพาวุธทหารบกร่วมกับบริษัทในประเทศที่รับผิดชอบด้านการอัปเกรดระบบ ทั้งเครื่องยนต์อาวุธระบบควบคุมและระบบสื่อสารจุดเด่นที่สุดคือการปรับโฉมภายนอกให้ดูดุดัน ทันสมัยขณะที่โครงสร้างพื้นฐานยังคงเอกลักษณ์เดิมของ M แปด เอาไว้ เริ่มจากตัวถังมีการเสริมเกราะระดับ STANAG สี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า Level สอง ซึ่งสามารถทนกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ได้รอบทิศทางเพิ่มการป้องกันจากแรงระเบิดใต้ท้องรถ และเสริมเกราะด้านล่างให้สามารถรับแรงจากทุ่นระเบิดได้ดีขึ้น ขณะที่น้ำหนักรถยังคงเบากว่า เอ พี ซี ทั่วไปในระดับเดียวกันทำให้มันยังคงความเร็วสูงได้แม้อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร ในด้านระบบขับเคลื่อน Greyhound สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคัมมินแบบใหม่ให้กำลังมากกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางและประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ นอกจากนี้ยังเสริมระบบกันสะเทือนแบบอิสระสี่ล้อพร้อมโช้คอัปเกรดพิเศษเพื่อให้เหมาะกับภารกิจลาดตระเวนทุกสภาพภูมิประเทศของไทย ตั้งแต่ภาคเหนือที่เป็นภูเขาไปจนถึงพื้นที่ราบน้ำท่วมถึงทางภาคใต้ มาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้นั่นก็คือระบบอาวุธ Greyhound เวอร์ชันใหม่นี้เปลี่ยนจากปืนใหญ่ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร แบบดั้งเดิมมาเป็น Remote Weapon Station ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมกล้องเล็งกลางวัน กลางคืนและระบบติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันใกล้ตัวพร้อมระบบยิงระเบิดควันเพื่อพรางตัว ในด้านเทคโนโลยี M แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า มีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ สามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการและควบคุมของกองทัพผ่านเครือข่าย ซี ซี ไอ ซึ่งช่วยให้สามารถรับคำสั่งวิเคราะห์เป้าหมายและรายงานสถานการณ์แบบเรียลไทม์ ทั้งยังมีการติดตั้งจอแสดงผลสำหรับผู้ควบคุมและพลปืน พร้อมระบบกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้ทัศนวิสัยชัดเจนแม้ในเวลากลางคืน อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นคือการใช้เทคโนโลยีไทยร่วมกับต่างประเทศ อย่างกล้องจากบริษัทในอิสราเอล ระบบสื่อสารจากยุโรป และซอฟต์แวร์ควบคุมจากบริษัทวิจัยในประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับความสามารถของ M แปด ให้กลายเป็นรถถังลาดตระเวนที่ตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ M8 Greyhound สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจลาดตระเวน คุ้มกันขบวน และสนับสนุนภาคพื้นดินในพื้นที่ความขัดแย้งต่ำ ซึ่งตรงกับบริบทการใช้งานของกองทัพบกไทยในปัจจุบัน โดยเฉพาะในภาคใต้และพื้นที่ชายแดนที่ต้องการยานยนต์เบา เคลื่อนที่เร็วแต่ยังคงมีพลังในการยิงและการป้องกันระดับหนึ่ง อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้การอัปเกรด เอ็ม แปด น่าสนใจคือเรื่องของต้นทุนเพราะประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานของรถถังรุ่นนี้อยู่แล้ว การนำมาปรับปรุงใหม่แทนการซื้อรถหุ้มเกราะใหม่จากต่างประเทศนั้น ประหยัดงบประมาณอย่างมากโดยเฉพาะในยุคที่งบกลาโหมจำเป็นต้องใช้คุ้มค่าที่สุด แม้ว่าจะไม่สามารถเทียบได้กับ ไอ เอฟ วี สมัยใหม่อย่าง Boxer หรือ Patria ในด้านพลังป้องกันแต่ Greyhound เอ็ม แปด กลับได้เปรียบในเรื่องความคล่องตัว ความเร็วและต้นทุนที่ต่ำกว่ามากเหมาะสำหรับภารกิจที่ไม่ต้องใช้รถหุ้มเกราะหนัก และที่สำคัญคือการที่ไทยสามารถพัฒนาระบบภายในบางส่วนเองได้ ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ลดการพึ่งพาการนำเข้าพร้อมเปิดโอกาสให้ส่งออกหรือแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกับประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต ในภาพรวม เอ็ม แปด Greyhound สองพันยี่สิบห้า เวอร์ชันไทยจึงไม่ใช่แค่การนำของเก่ามาใช้ใหม่ แต่เป็นการคืนชีพของรถถังเบารุ่นตำนาน ให้สามารถปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามเทคโนโลยีสูง ด้วยความสามารถใหม่ระบบอาวุธอัจฉริยะและการปรับปรุงที่ทำให้มันกลายเป็นรถลาดตระเวนที่มีสมรรถนะครบถ้วน ทั้งเร็วเบาและเชื่อมโยงกับโลกดิจิทัล อนาคตของยานเกราะไทยอาจไม่ได้อยู่แค่ในรถถังหนักหรือ ไอ เอฟ วี ราคาแพงแต่รวมถึงรถลาดตระเวนอย่าง Greyhound ที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ซึ่งสามารถตอบโจทย์การรบแบบกองโจร พื้นที่ป่าเขา และเมืองชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณคิดอย่างไรกับการอัปเกรด เอ็ม แปด Greyhound ครั้งนี้ คุ้มไหมกับงบประมาณ แอลมันจะมีศักยภาพพอในสนามรบยุคใหม่หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Trends เพื่อไม่พลาดข่าวสารทางทหารและเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ